ครับ ในขณะนี้ ขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ กำลังอัญเชิญเดินเข้ายังสู่หอคำหลวง
ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากขบวนโรงเรียนกำแพงเพชรจากโรงเรียนเทพบดินทร์นะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ และก็ต่อด้วยในส่วนของขบวนป้ายนะคะ และก็ขบวนเครื่องสักการะแบบล้านนานะคะ และช่างฟ้อนนะคะ จำนวนจิตอาสาที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 750 ท่านนะคะ และในส่วนของหลังจากขบวนฟ้อนจิตอาสาทั้ง 750 ท่าน เราจะต่อด้วยขบวนเครื่องสักการะแบบล้านนาเชียงใหม่นะคะ และก็ต่อด้วยขบวนรถบุษบกเฉลิมพระเกียรตินะคะ และก็ต่อด้วยในส่วนของขบวนพนักงานข้าราชการและสำนักงานวัฒนธรรมทั้ง 16 จังหวัดในเขตภาคเหนือ ต่อด้วยในส่วนของคณะจากอินเดียนะคะ และก็ต่อด้วยในส่วนของเจ้าหน้าที่ประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมือง ในส่วนของจิตอาสานะคะ และก็ปิดท้ายด้วยขบวนของนักศึกษาค่ะ
ครับ นับว่ามีความสวยงามและยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความเป็นสิริมงคลกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้เข้าร่วมใน